สาธุสาธุไรเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าหวยเจ้าห้องเจ้าหนองเจ้าบึ้ง แม่คงค่าผู้รักสมรักษาน้ำใน ในหวยในห้องนี่มื้อนี้มาลูกเต้าลูกหลานมาขอปูขอปลากินไหนนี่ให้กินเหล้ากินยาอย่าตื่นอย่าท่วงไหน ให้โซ่ให้หมานเด้ออย่าฟอนอย่าแม่เอ้ยมืออย่าให้เจ็บเล็บอย่าให้ปวดให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี
อันนี้คือหัวขบวนครับหัวรถไฟครับโอ้จะได้เบิ่งหางรถไฟนะครับเด้อ <laughs> มันต้องมีขบวนหัวล่ะครับขบวนหางอีกทีหนึ่งครับ เบิ่งครับไปยากยาก บอกขึ้นอพยพบ่ <laughs> นี่คือเป้าหมายที่เฮาสิลุยกันมื้อนี้ครับอ่าธงเป็น กลางห้วยนะครับเด้ออย่างงามเลยครับลงมาด้านล่างเป็นบัวแดงครับ กำลังเกิด
นี่ทำได้สิแกนนี่ตีก็ป้าก็แล้วมวนดิน
นี่ครับจะเอาแหคุ้มปอดกลุ่มนี้ไว้เถอะวิธีการเริ่มแรกเลยลงมาปุ๊บก็หาจุดที่เฮาสิใส่แหครับอันนี้คือแหสิเอาคุมคุมปอดกลุ่มนี้ไว้บอกว่าอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มครับเห็นปะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม อ่าก็เลือกเอาแล้วแต่มักว่ามักก่อนใดทีมงานมักก่อนนี้ครับก็สิคุมก่อนนี้เลย กลับมาพี่น้องครับมาไล่ปั้นกันครับลงมือแล้ว นะครับพัทยางฟ้าดงบัวแดงหนีไปครับ ตั้งหน้ากระด้านครับหกเจ็ดคนครับพูด สุดผุดเลยครับครับวันนี้มาทีมหน่อยครับวันนี้ มาทีมหน่อย แต่หลายคนครับวันนี้มาแต่ทีมนันตื่นเท่านั้นเลยน้ำนี่ครับระดับนี้นะครับเด้อเป็นบริคีกันร่อนครับน้ำระดับนี้แหละ พอเล่นเลยครับ ได้ยินว่าเหมือนเหมือนว่าปะคอนะได้ยินว่าสัน แม่
ปล่อยซะ
มาแล้วเถอะ
โอ้ปะบู
ปะจน
ปจน
มาพี่พี่
เอาสั่งมา
ปลาจนครับพี่น้องครับนี่ตัวไหล ประเดิมตัวแรกครับมือนี้นะครับเด้อเป็นปลาจนครับหรือว่าปลากระสงภาษาไทยครับ
แล้วก็สั่งใส่ เฮ้ยสั่งเออสั่งสั่ง เฮ้ยสั่งใส่
เนี่ย กระสังภาษาพูน
โอ้ลง เอาใกล้พุ่นว่าแห่ว่าพี่ละก็จะรอดแห่ไม่ยัง
มือนี้เอากระสังหน่อยที่สุดของทีมงานมาครับเป็นกระสังเบิร์น้อยหน่อยนะครับเด้อหน่อยแห้งน้ำ ถ้ามือนี้กระสังบ่เต็มนี่ถือว่าบ่ผ่านเด้
เกลือไม่ออกเกลือไม่ออกจากแห่เลยว่ะนี่เกลือเนี่ยเกลือมันออกจากจากด่าง
บ่ โอเคครับพี่น้องครับ
ที่ไหนเจ้าขาไปก่อนนี่
เริ่มตัวแรกครับเป็นปลากระสงครับ ตอนนี้เอาคนเขาในแฮนะครับ
ตำ
ตั้ม
มันตำตีนมันตำขา
ว้า <laughs> เมื่อกี้พันตองกับตั้มครับแสดงว่าเด้พอตอกแตกตอกแตกอยู่เรื่อยอยู่ครับแสดงว่าพอมีปลาให้เห็นอยู่ครับ มันนี่สิใส่วิธีการงมเอาครับเดี๋ยวสิเอา ปอดในแหออกให้เบิดแล้วเฮากะสิงมขึ้นทีละโตครับ
เมียนบ่
แม่น
ปากกาปากกา
หาไหน
ก็งามขาเลย
ถ้ามึงต้นขึ้นครับพี่น้องครับ <laughs> มันจะขึ้นแห้งเนี่ย
เมื่อยิงเดี่ยวได้กูยัน
กอดขากูอีก
ไปป่ะ
เห็นบ่
บ่
โอ้ ว่าจะเห็นนะ
ตอนนี้พันตอมได้ป้าไว้แล้วเหยียบไว้พร้อม
เดี๋ยวไปอีกตัวหนึ่งนี่
นั่น
ขนาดว่าท่านจะเข้าแหได้
สิยำทั้งกลาง
มันนี่มีแต่ปากกา
โอ้ยพ่อใหญ่หมุดพู
มุดเรียก
เหมือนลงคนบอกเลยครับพี่เนาะเห็นแตหมวก
เสาตัวนี้ก็นั่นนี่
ใหญ่บ่
สิเป็นปลาตองละคือ
บ่
โอ้โหใหญ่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 บ่ใหญ่
ตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่นลงครับโอ้เบิ่งนี่
โอ้หนังเนาะเนาะข้างล่างเนาะบัดนี้ เดี๋ยวเด้อ
ไปยังพ่อใหญ่
ปากกา
ปากกา <laughs> อ่าปลาตอมว่าปลาต้องครับ แต่เบิ่งว่าปลาต้องใหญ่ส่ำใด
ไอ้กระสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนไปหาโดนไปหาเอาปลาตองตัวนี้ก่อน เอา ใหญ่ปานใด
เดี๋ยว
นี่ น่าจะคลองไร้ครับน่าจะคลองไร้ ตอนนี้พระท่านมีปลาตองเขาก็สร้างพ่อโตครับถ้าลงตัวนี้กับเม็ดปลาตองอีหลีแสดงว่าเป็นตัวแรกครับเอ้าทั้งปีมั้ง นั่นครับพี่น้องครับปลาตองตัวแรกครับ โอ้
โอ้
เออ
สุดยอดพี่น้อง
เปิดประเดิมให้ในแจ็คโตเนี่ยปลาตอง
เอ้า
เดี๋ยวไปต้มก่อน
ได้กันบ่
เหยียบเหยียบเหยียบจุ่มจุ่มไปเด้อ ตีนแหน่ะ
เอาอย่าง
พ่อใหญ่ได้ปลากาครับ
เออ
โอ้ท่านมันมันวงโปรดอยู่นะ
ใหญ่บ่พ่อใหญ่
โปรด
ปลาสลิดตัวทำเป็นปลากา ได้มา ได้มาบ่ตัวปลากา
โอ้ยหมดโลกเด่นของแท้เลยนี่ว่า
เอียง
ไม่ป้าบ่
นะครับ มาพอดีครับต่อเนื่องเลยครับมองนี้
เมียนป้าบ่นี่
เฮ้ยเอาอีกแล้วพี่สงสัยอีกแล้ว อะไรยัง
ตัวแรกบ่ได้ปลาไทยเลยบ่ปลาสู
ปลาสูตร กระสูบตัวแรกครับเออประเดิมนะครับ มาให้กับปลาตองประเดิมตอนนี้กับปลาสูตรประเดิม
มันผู้อยู่แห ยำให้มันลง
หนึ่งพยาพนาเมนป้าบอพนาเพิ่นลงไป
บ่แมนเว้ย
นี่
แหมันจะผู้โลกโลกอยู่ดิเดี๋ยวไปจะได้ได้อยู่แหจะ
ตอนนี้เจอสองครับ
บ่ค่อยยกยกขึ้นนี่นี่อยู่ที่ตั้งนี่อยู่กลางทั้งขางสองเลย
เฮ้ยล่ะ
มุดลงเลย
ติดอยู่ไหน
บางทีล่ะโอ้ยจะมากำหำกันดิ
โอ้แม่น
เอาใส่เลย
นี่อยู่ในขางสองเลยนี่เอานี่มาอยู่นี่
เอา
การมือมือตัวนี้ไว้
นี่
ใส่ตรง
เออเดี๋ยว
เออมึงมาไป
เดี๋ยวจะหมดเออตาย
มุดลงมุดมุดลงหันละ
มือตัวนี้ไว้
เอียงกันหยอกเอียงกันว่ายัง
สิเป็นปลาไทยคือ
ปลาไทยเอ้ย
เอออยู่ในติ้งทั้งสองทางนั่น
โอ้ยพะเยกันลงครับตีกล้ากันวะ
เออนั่นละ
ต้อง
ต้องนี่
โอ้ตอนนี้มีแต่ปลาเลยครับตอนนี้แหเริ่มจมแล้วครับ
ดึงดึงเออพอยัง
โอ้ยเจ้าขึ้นฟองไหน
ไปยัง
เอาไหนเขาอย่า
ปลาตอก
ต้องเดี๋ยวไปหน่อย
เออค่อยๆปลดปลดไปค่อยๆค่อยๆปลดไปเออ
ไปไปปลดเดี๋ยวพอค่อยปลดไปไปเอา เอาที่จับหันดิจับอยู่ดิ
อ่าท่านนี่ไปยัง
จับไทยอยู่ดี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 
สองคนนะครับเด้อบางทีพ่อใหญ่ก็ได้
เออ
ไปไปยัง
เออ
บ่ได้ แน่
นี่นั่น
นี่
นี่นี่อีก
เอาว่างอยู่บ่
สองแล้วบ่
ว่างบ่
ป้าดิ
นี่
ว่างบ่ต้นดูดิ
แน่
โอ้ยสงสัยว่างดิ
โอ้แต่ปลาตัวเก่า
บัว
ไปยัง
ยังอยู่รอนี่ละ พูดอยู่มัน
เหนือปากสาวเลยนานปลาต้องตัวที่สองครับ
เอ
งามครับ
เพื่อนเอฟ
หอดตีนแฮแล้วนั่นออกเลยมอบให้ตัวเลยนั่น
ให้มันปุ้ง
มันหนอตีแห่ตัว
ไปยังในป้าบนนี่
ตัวค่อยไล่ออกมาตี
เอาเอาปลาในโอนเนี่ยเอาปลาต้อง ต้องหน่อย
ไอ้
นี่นี่
อู้ตัวใหญ่มากตั้งแต่ตัวใหญ่มาแต่สิอู้เหียถึงสั้นเลย
ไปยังอ่ะ
เฮ็ดอีหยัง
เห็นบ่
เหียสั้นเลย
นี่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 
เออ
เฮ้ยน่ะ
เหียสั้นเลยเมื่อกี้
นี่นี่นี่เยี่ยมเลย
เอาเจ็บเอาทีละ
เอาจะไหนพูดถึงถือป้าไปอยู่นี่
บ้าบ่
ไปยัง ฮะ
ตะคริวกินขา
โอ้ดาป้าขึ้น
เอา
สองคนนี้เฮ็ดยังต้องเติมแล้วครับนี่
นี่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 
เอาไปใส่ล่ะ นี่นี่นี่
เหยียบไปเหยียบไปเหยียบไปสองขาเลยพอดี
ไปอุ้มนี่
นี่นี่นี่เอออยู่นี่ตีนี่
เต้นดิบ่
เออ มุดไปเลย
มีกันไอ้กันซิมุดอีก
แอมกัน
เร็วเร็วเร็วไปไปเลยนี่ไม่
มีกันไอเฮมกันซิมุดอีก
ยังอยู่นี่ตีเลยเหยียบเออ
มีกันไอเฮมกันซิมุดอีก
แต่บอขึ้นยังนิ่ง
รอมึงกับป้าตัวนี้ก่อน โอ้โหตัวใหญ่มาเหรอ เอียงโอ้โหมันมุนได้นี่
เฮ้ย
นี่ดินี่ดิมัน
นี่นี่
เฮ้ยนี่ก็ต้องไง
โอ้ยหิวแฮไว้ให้ยังนี่
โอ้นี่อีก
เบาเผาออก มันงมยาก
นี่ครับตองล้วนๆเลยครับตอนนี้
นี่นี่มาอย่างนี้นี่นี่เหยียบเหยียบไอ้นี่
อย่าเพิ่งเป็นไรตัวไม้เอาตัวในมือออกก่อนแหมันยกนี่
ไอ้น่ะ
ปุ้งพวกแห่
พอใหญ่ลงรถเตือนแล้วครับปลาตองหน่อย
ต้องเริ่มไหลเว้ย
ไปมาแหพอแหจมปึ๊บปลาตองเริ่มไปบ่ได้ครับคนไหลเดี๋ยวท่านเลย คนเริ่มไหลท่านปลาตองเหรอ เอาท่านนี้ลงนะครับ ตัวจับโดนๆมึงลงจากรอบมึงตัวนี้ป้ายัง จับโดนๆนี่
ปะต้องแล้วปะเหยียบ
บ่ได้
อันนี้ล่ะโอ้ทุกเขาออกสามทีโต้แล้วเด้
บ่ได้
บ่ต้นหนึ่งมาเหยียบในขาต้นหนึ่งมันอยู่ในมือนี่
เอากระซังมา
เอาอีกแล้วนะพ่อ
ใจกระสัง
มันเอาแต่แหเท่าไหร่อยู่นี่นี่
มามาพี่เขาเที่ยง
นี่นี่พี่เดี๋ยวปลาตองกันล่ะ
ต้องมา ปุ๊บเลยเลย
ไปกระซังได้ครับ
ไผ่
แต่ว่าที่โจลงใส่ พูดโอ้
ต้อง
โอ้ยมีแต่ปลาสลิดหน่อยสองก้อนเลย ทั้งสองเลย นี่มันเปิดแล้วนี่ ปลาสลิดอย่างเดียว
นี่เฮ้ยมาเอาตัวเฮาตัวไหน ปะต่อ
มาเพิ่นเลยปลาตองเลยเพิ่น
ให้หมวกใครวะ
เนี่ย
เดี๋ยวลงก่อนเอิมเดี๋ยวผู้เดี๋ยวผู้
บ่
ใส่ไปเลย
นี่เขาขี่ไปเลย
ตองไงวะ
นี่กับป้าคือกัน
แน่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราขึ้นตัวกันเป็นพอตัวใหม่เหรอ มันมีซ้อนครับเด้อพอเย่กับเหยียบไปตัวนึงครับโจเพิ่นก็ลงอีกของเพิ่นตัวนึงต่างหาก ท่านต้อมก็ลงอยู่ไหนเฮโดนเตอแล้วครับหรือยังมุดอยู่เลย
อย่าไปก่อนเด้อ ไปยังวะ
เออตีน้ำเนาะ
จังขา
ไม่สิกล้าเขาใกล้ไปยัง บ่สูงกับป้าว่าเม็ด
ป้ายังวะยึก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 มันไหนวะ
โอ้ยได้มา
เออเราส่งไปส่งมาเด้อ ครับพ่อใหญ่ก็ลงครับ ป้าเริ่มไปบ่ได้ครับเริ่มอยู่ให้คนจับแล้ว
เอาเดี๋ยวมันก็จมได้แห่แบบนี้
ปลาไทยวะ
เว้ยมันจับไงว่าแหมันจม
อือ
มันมันบ่ลอยคือ
ก็ดำแห่ลงอยู่ มันจะได้
โอ้ยปวดปลาเป็นบ่อันนี้ปูปูขึ้นมาเลยเห็นบ่นี่
อย่าดันคนอย่าดันคน
เฮ้ยพันนี่ด้านคน เลยชุดบ่ได้เลยตัวนี้
เดี๋ยวเราเบิ่งกันครับไปยัง
นี่ไงก็จะจับอยู่
กะ
นี่
ไปเดี๋ยวมาเบิ่งทางกันครับ นี่ ไปตั้งไหนบ่
มัน
ได้อยู่ในมือนี่
ไปยัง
เออ
สลิดโอ้ยสีบ่ไปดอก
เดี๋ยวนี้บ่มีป้า
ว่าติ้งนั่น
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งปลาตองกัน
เขาขี่ไปเลย
ไอ้ที่นี่โอ้อยู่ไกล
ใหญ่อยู่บ่ปลาตองตัวนี้
โอ้สลีหน่อยสลีบ่ต้องว่ะ โอ้ยบ่ต้องหน่อย
ปลาตองบ่ เออออกมาเบิด
เอาตัว
จังได๋จักปลาตองจังกำลังจับได้ครับโอ้โหถือว่าแล่นวุ่นคักเด้
เพิ่นไงนี่เพิ่นบ่หยาบอก
อย่าบอกอยู่ตัว
เก่าไปเลยตัว
แถวนี้บ่มีป้า
หนาแงกันเจกจับป้าไปหนาแงเลยหลาย โอ้พี่วะโอ้แต่อยู่พี่
ยังไข่
นี่ครับพี่น้องครับ ตัวงามเลยครับเด้อปลาตองครับ นี่ครับเบิ้งตัวนี้น่าจะใหญ่สุดครับปลาตองตัวนี้
ปลาอยู่
โอ้เขาก็สร้างบ่ได้เลยตัวนี้
หาส้มต่อเลย
ส้มต่อเลยเอ้าสีส้มต่อเอ้า <laughs> เดี๋ยวแต่ส้มต่อเลยนะ พ่อใหญ่เพิ่นเอาโดนเติบนะครับเด้อนี่ครับลงหมองนี่โดนเติบเลยครับบ่ต้องขึ้นอยู่
โอ้ยเอาอยู่ว่าบ่ต้องหน่อยนี่
มาแห้งเลยบ่
กระบวนหน่อยแฮะ
เอาขึ้นมามึงพิจารณาก่อน
น้ำคุณหนาเว้ย
โอ้ สลิดตัวนั่นแหละว่าไง นั่นแหละ ตัวที่อ่อนให้เหยียบไว้นั่น สลิดตัวนั่นแหละ
เอาขึ้นอยู่ว่าอยากอายเพิ่น
เอาอยู่ไม่หน่อยได้นี่
บ่บ่
ป้าไม่อยู่
ป้าอยู่ไหนแห้งแล้วป้า งามๆอยู่ซ้ำนี่ พยหมอนมุดลงนี่โอ้ยโอ้ยตกใจ
แล้วกูหมุดขอบ
มันก็ห้อมไปเรื่อยละ ไปยังพ่อใหญ่ เอ้า
ปต้อง
ต้องไปยังวันนี้
ปต้อง จับคุณอยู่ดิเอกบ่ทันอะไรไป
มันมันสิมุดก็ต้อง <coughs> ทีหนึ่ง เงินมันสิมุดง่ายๆเด้ ต้องแต่งตัวก่อนอีก
ตั้งตัวก่อนหันใจก่อน
นะครับพ่อใหญ่มุดลงครับเด้อเดี๋ยวจะพอยืมมุมครับ สไตล์เพิ่นก็คือขาขึ้นครับนี่เนาะขาขึ้นนิดนึง
แต่ต้องขึ้นเงียบเด็กตัวนี้เขาบ่โตแล้วบ่ดี
สลิดก็ตั้งนี่ อ่าสองปลาอยู่นี่มีสองตัวครับ
เราบ่ได้แห่เที่ยวออกได้ดิ
นี่ตายมาเลย
พ่อใหญ่
เราบ่แห่
พระเสด็จพระเสด็จมันเศร้าดิน
บ่คอตัวก็เท่าดินแล้วเอาติดเขียนบ่
ไอ้มาก่อวันนั้น
ปลาสลิด
เนี่ย
โอ้ปลาตอง จะเอาติดเขียมาแต่ปลาอยาก
พ่อใหญ่มุดลงก็เอามือจกจากปุ่นเขามาหาเลย
เราจะคอยไล่ปลาได้แห่ไปอยู่ดิ
นั่นถึงกับตัว
ให้ลูกแห่อยู่ไส
ถึงกับตัวมันใกล้แห้งแล้วเด้นั่น
บ่
เอาตีนเท้าเบิ่งในตีลุงแท้
โอ้สิรอเบิ่ง โอ้สิรอเบิ่งครับสมสมกับจับด้นบ่ ไงสมกับจับด้นบ่ครับรอเบิ่งครับตอนนี้ โอเคลง มาแล้ว
ว้าย
เออคือเนี่ยแน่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 
ว้าเจ้าคนจับมันสิได้ไหมคนจับอยู่
โอ้ย สมมติแต่งตัวด้นเนาะมันตัวใหญ่
มันตัวใหญ่
อุ้ยตัวตัวใหญ่เองนะครับเด้อ สมมติคนแต่งตัวด้น นั่นอีหยังปากกา
มาตัดบ่พอป้าเลยบ่ตัด
สตาร์มาถึงป้าที่เขาพ่อตัวป้าหลายตัวหลาย
กินละมุดกินละมุดว่าใส่ได้ที่ต่ำบ่
ไม่ มันโปรตีคิงเด้อแต่เอาติดเคียขึ้นกับโปรตีคิง
ปลาปลามันเหงาแล้วมันด้นละ มันบ่ได้หายใจบ่เถื่อ นี่นี่นี่
มันตึกไปพุ่นตึกไปพุ่น
นี่ปูนี่
หน้าตาโอ้ยมันเป็นแนวเด้อ
ปากกา
ปากกา เฮ้ยจะปากกาไว้ชัด
บ่แม่นปากกาหมื่นว่ะ หมื่นบ่วะ
มันจะอยู่อยู่กลางแห่
ปลาสลิด นั่นก็เก่าทีละ
เอาไปก่อน
สตาร์ทมาเลยโตต้องมาดูเล่ปลาสลิดเลย
เออให้ตาเอา
มามาพี่มาพี่ลูกนู่น
เดี๋ยวเที่ยวจะได้
ที่มีเป้าบ่
ให้หมวกมาไปใส่ตัด
ทำไมเนี่ย
โอ้เดี๋ยวมันต้องไง
ฮะ โว้อ่ะไม่เลยครับ
มันเดินย่องมันดีเลยเริ่มมันติดขี้เลย
เอออยู่นิ่งๆเลย
เอออยู่นิ่งๆเลย
มันใจสิขาดเลยทีมันโดนเติบแล้วดิ มาในบางผลงานของด่านบนครับ ในกระสังนี้มีแต่ปลาอย่างเดียวนะครับเด้อ
ห่วงสันสัน
ปลาบานเดียวเขากระดุมไปตามบานเดียวครับ
ดึงดึงดึงมันฆ่าปลาอันปลาตอง
อ่าเกือบ พี่ครับนี่ นี่ปลาประมาณนี้ก็ถ้าตังขึ้นครับก็เลื่อยครึ่งขึ้นมาหน่อยนึงครับ ปลาตอมันเห็นตัวใหญ่แน่มันมันสิมันสิบอ
มันฆ่ามันออกเลย
มันกวงมู
นี่ตัวไหนมันโขง
ตัวไหนมันขวง
นี่แล้วนี่
ตัวมันนอน
ตัวเดียวมันก็ไปทับไว้ออก
มันน่ะ
มันนอนโขงมัน
มาได้เลย
พยายามขึ้นบ้างพยายามขึ้นบ้าง
ไปตอกมันตัวใหญ่
หงายขึ้นมั้ย
เออ
อืม
หัวนั่นตัวนั่นตัวแท่งนั่นเออหัวออกมาแล้วนั่น
หัวเอาตัวหัวออกมาก่อน
เหนียวหัวออกมาแล้วเออนั่นไปแล้ว
ดึงนี่มาบัดนี้
มันตัวใหญ่กว่าทางเขาเด้
เออนี่
ทางไม่เขา
ปลาตอง ห่วยนี่ตัวเป็นตัว
เราจะเอาทางใหญ่มามากับ
นี่
อย่ามันบ่หมาน
หยัดป้าบ่ได้บ่บาน
อย่ามันบ่หมาน
ว่านี่ดอกว่าแต่หน่วยใหญ่ตัวใดแห่งดี
นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่เลยตัวนี้
ที่นั่นมาบุกถินมันอันนี้ไล่สามเทียก็ช่างจกสองคนจะขึ้น ไปต้องหลายแยก
อันนี้ว่านเดียวเท่านั้นได้นี่
พี่นะ เออเฮ็ดกฐินนะ ไม่เฮ็ด
เอาตัวหน่อยมาก่อนดีกว่าเออ
มาอะไรไปกินดีล่ะ
เออขันตัวใหญ่มันออกแล้วมันก็รู้ออกแล้ว
มันได้ลงกับ
มือทำได้เพิ่นนี่
บ่ได้เรียกเลยล่ะก็ได้ลงหนอง
แม่น
เออ มาเรียกกันเบิ่ง
นี่สิกับพวกมาทีเดียวนี่ล่ะ
อืม
ถ้าไหนมันสิเศร้าหนาวดอกเดี๋ยวลงมวนๆเลย
อืม
<laughs> เลี้ยงไว้สนิทเลยบ่ อุ้ยอ่ะ
ตัวนี้เสียวให้ให้บักสตาร์ท
ว่าจะตายนี่จะตาย ไอ้ว่าสลิดนี่ งงป่าบ่บ่โตเว้ย
อืม ได้จับตัวตัวบุ
บ่ถือบ่โต
หมอนั่นแม่
จะได้ครับ
อืม
แต่หมอหนาวหมอหาปลาบ่พอมันสั่น
มันสั่น คนบ่เคยมุดน้ำมันก็แอนเด้
ปลาพระเอกของเฮามื้อนี้คือปลาตองครับหลายที่สุดเลยปลาอื่นก็บ่ค่อยเห็นก็ตามขาดเลยตั้งแต่ก้าวขาลงไปแล้วล่ะเห็นปลาตองมันบ่อน
อืม
ก็ได้ปลาตองตามขาดอีหลี
เออปลาตองเนาะอือ
ดึงอือไงล่ะ
เลี้ยงไปขาวๆเลยบ่นี่
บ่ได้พอเช้านั่นมันสิบ่โตบ่
นี่ยังตัวใหญ่
เออ
ตัวนี้
เอ้
ดูสิบ่
ยใหญ่แฮง ตั้งตะแคงมึง
ของแท้ อือ
เออ
เออนี่
เออ
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับนี่
ของแท้แฮะ
ใหญ่สำเร็จกระซังว่าได้ไปกินกับผักมูลคือเอา
มุน บ่ได้จงกลางไว้แล้วกลางหัวคือเอา
อืม
เนื้อลายปะเนี่ยพ่อใหญ่ได้กระซัง เนื้อลายบ่
อืม
ยังอยู่
โอ้ย
หลายตัวอยู่
เหลือแต่ปากกาแล้วครับวันนี้
กาจีเนาะ
ขอลงเลยเหลือแต่ปากกาเหลือแต่ปลาหน่อยสั้นๆลงเลย
เดี๋ยวสิเอาเทออกแล้วเลือกปลาไว้เฮ็ดกินครับ
ปลาจนจะเฮ็ดกินเด้อปลาจนเด้อ
เออไปจนไปจีจวน
น่ะ
มาดิ
เนี่ย
น่ะ
สองตัวมันพ่อไปเลยตี
เออไปจนปลาคอไปจนพอแล้วนะสอง
มันตี
แค่สองตัวพอ
ดีปลาคอหน่อยก็มีนะ
โอ้โหต้องไปหนึ่ง ปลาจูรูอยู่
เอาไปจีเลย
ใบสิจีบ่ตอบบ่จี
โอ้ยปลาจนนี่
เออ
จีจีที่ไปจนจีจวดก็จวดไปจี นี่ ตัวหน่อย
ขนาดก็สร้างหน่อยยังบ่เต็ม
น้องแม่นี่ละยังงม
เฮ้
เฮ็ดหนาวๆก็ได้สักนี้แล้วนี่ครับเบิดนะครับนี่ผลงานเขาทั้งหมด
เบิดเลย
ไล่แต่ป้านี่ไปเลยปลาปลาขาว
หนาว
ปลาตองปลาเอกเขาครับนี่เทิร์นกันอยู่ไปตับๆเลย นะครับปลา
จะได้จึงมีแต่ไปตองโน่นสุดหนึ่งเนาะ
ปลากามันนี่ก็เป็นอันดับที่สองนะครับเด้อ อันดับหนึ่งคือปลาตองอันดับที่สองคือปลากาครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วนี่ดิ
แล้ว
เนี่ยต้นก็ใส่แล้วเออต้นก็ออก
ออกไปออกไป
เอาหล่อไม้เลย
เออเราไม่ก็ไม่
ไม่ก็ใส่ตัวใดสันนี่
ใส่ประมาณประสามตัวครับแต่มันตัวใหญ่เลย
เลี้ยงเบิ้ง
เรื่องมันพอกันคอยจับ
นี่ครับผู้หนึ่งครับโอ้เบิ่งครับเด้ออันนี้คือผู้หนึ่งครับที่เพิ่นได้ครับนี่เพิ่นว่าโอนบอกนั้นบ่แม่นน้อยเด้ นี่
ลงสมุนนี่นะ
ช่วงว่าแน่นอน
น้อยๆ
น้อยแต่คนก็น้อยเด้
คนหา
บ่
โอเคครับนี่ครับประมาณนี้แหละแบ่งไปถุงไปถุงไป
คนน้อย
ๆไปมามันเคยไหม
สองเมนูที่เด็ดเท่าก็คือเมนูเก่าครับเมนูต้มปลามันนี่เลยเป็นปลาขาวยางงามเลยนะครับเดี๋ยวใส่ยางหลายเลยปลาขาวไม่ใช่โตคือใส่เบิดทุกโตเลยครับ
บ่มีต้มเย็นเท่านั้นมือ
จีจวดครับ จีจวดนี่เป็นจีจวดปลาคอจีจวดปลาโจนครับหรือปลาปลากระทรงกันละ มาได้ครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับ
เออเสียบแจ่บเลยบัดนี้
เรื่องให้ชิม
เอาสอดอะไรซ้ำเอาลุยเลยเด้อ
เสียไปฟ้าห้องเลย
สอดแล้ว
ชิมหัวหอยนี่แหละ
อ๋อพี่อ๋อพี่แห่ต้นใดอ๋อเออ
มาเด้อ
นี่ต้มเด้อนี่
เสียไปฟ้าห้องเลยบ่
ต้มแซ่บ
ต้มปลา
เอาเก๋ไง
สุดยอดอีหลี
ปลาขาวเก้ปลาไทยน้ำ
เขาที่
เจ้าเขาเลยไหม
ดอกปอดงามๆแล้วเหลี่ยมๆ
นี่แก้มนี่แล้ว
เออสดๆจากงวย
สดๆจากหัวได้เลยพี่น้อง
อันนี้ก็เก็บสดๆเลยครับเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่
เอาผู้เดียวทั้งฉอเลยตอนนี้
เออม้วนใหญ่ๆไว้
เอาไปเพิ่นเอิ้นว่าดอกปอด
ดอกปอด
แต่
นี่พี่น้องนี่
ก้างเพิ่นเอิ้นดอกผักตบบ่
ความสว่าง
นั่นเบิดไปแล้วสอหนึ่ง
หอมเป็นหอม
เบิดไปแล้วสอหนึ่ง
อืม นี่ชี้จวด จวดนี่จวดมะคอก็จวด
อืม
ว่าเอียงปลาโจน
อืม
ปลาคอกับปลาจน
พี่น้องถามมาว่าป้าป้าจนที่เอิญคือป้าอีหยังนะครับเด้อป้าจนคือภาษากลางคือว่าป้ากระสง
หมวดหมวด
ก็สื่อเพิ่น
ป้าบ่ได้ดอก
ลุง
มันจะหนับ
ให้หลานชิมปลาไทยใครเด้อมันขม
ป้านั่นก็บ่มีตัวป้านั่น
ว่าบ้านตัวนี้ปลาไทยอย่ามันขมอย่ามันขม
บอลไม่อยู่มันอยู่ดัง
บ่
มันมูด
ยังแต่ได้งมหาอยู่ตัว งมแต่อยู่คนมันงมในในตั้งเครื่องโขกอยู่
โอ้ไม่ใช่เอาแหกลางเมฆบ่
เออมันงมตั้งโขกอยู่เว้ย
หลานกินปลาไทยใครหลานอย่ามันขม
บ่ เอาตัวใหญ่กว่าหมูเลย
ผสม
มันยังบ่ใคร
ผสมภาษาเอาอย่ามันขม
เดี๋ยวสิซีมันครับท่านซีมันเขาว่าเธอได้ครับเด้
ย่านผู้สาวยิ่งคมบ่ได้
อืม
อืมป้าเต็มข้างล่าง
เนี่ยโอ้ยยังบ่เห็นว่าหั่น
ตัวนี้ปลาไทยตัวนึงอ่ะ
เด้ออกไปแล้วเด้ปลาไทย
อืมนี่จานนี่มันถั่วนี่
ปลาไทยตัวเดียว
ผมก็แล้ว
ออกไปแล้ว
ดอกกระเด้าอันนี้ผมอยู่ดีอยู่
อืม
ไม่งั้นพวกกวนใจแกล้งเลย
เรากระเด้าคมครับนะ อ่อนมากๆเลยอ่อนเมียนในเบิร์เลย
โอ้ยปลาแดดมาเราไป
จะได้อยู่แต่จะหักมาสอหนึ่ง แต่ตัวนี้พ่อนะบ่เคยเบิดบ่เดือกระเด้า
เลี้ยงแต่กระตา เลี้ยงให้ไปยี่ มันสีเขากัน
มันดกอยู่
หมอนโดอยู่ว่ะอืม หมอมันได้มาเรื่อยนะ
จำไว้ ว่ามันอยู่ไหน
จับตัวจำกูไปเอาเนอะ
อืม
อืม อันนี้คือเมนูจี่จ้วดครับ
อยู่นี่มีต้นเดียวนี่
เมนูที่กินบ่เบื่อนะครับเรื่องของซองครับกินได้ทุกมื้อ
ถือ
อืม
เออ ติงเตียงไปติงเตียง
ตักไว้เด้อป้า หายากๆนี่ ตักได้ปลาเขากี่นี่
เราผู้เดียวกับพ่อครับมึงนั่น ทำเอาเศร้า
เสียไปเสีย
วันนี้มาทีมหน่อยครับมาทีมหน่อยถือว่า ผ่านได้เลยครับป้าเลยประมาณนี้ถือว่าผ่านเลยมีกินนะมีเหลือกระบาน อันคือประสบความสำเร็จแล้วก็มือนี่
ดูว่าจะสูบอะไรเอ้ยนี่
อันที
ใจออกเลยเด้
งมตัวแรกเนาะจังจังบ่พอประตูเนาะงมไปงมมาบัดป้าต้องเริ่มหยุดไหมเริ่มงมได้วันนี้
มันมันโพ่งอยู่
นั่นแหละ
มันแล่นได้
แหน่
เอ้าคิดเบิ่งผมผมเหยียบ สองสองขาตุ้นเอามือจับไปเอ้ามันออกบ่ได้ไปบ่ได้ อืม
มีคนได้จับอยู่
ขนาดมันนอนอยู่เจ้าเดี๋ยวนี่เดี๋ยว เมื่อกี้เมื่อกี้ปีนขึ้นเจ้าหัวป่า
อืม
<laughs> มันต้อง
มันน้อยว่ะ
อืม
มีแต่ปลาตองเลย
จะได้มุดลง
ปลาใส่มีมีจากตัวปลาใส่ตัวเดียว